Anime Adventure คลิปนี้คือความเจ็บปวด นั่นก็เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะไปย้าย stat SSS กันแม่ทำมันบอกเจ็บปวดเปิดคลิปเศร้าอย่างนี้ทำไมเนี่ยทำตัวเป็นลางเหมือนจะให้มันเกลืออย่างนั้นน่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับผมก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาย้าย stat SSS นะครับให้ตัวละครสุดตึงของผมนะครับอย่าง จนกว่าจะถึงคลิปที่กูจะรีวิวร่าง EVO เนี่ยนะครับกูจะไม่เรียกชื่อมันเด็ดขาดไอ้ห่าชื่อแม่งเรียกยากเหลือเกิน โดยที่ผมนะฮะก็ไปไล่ trade ตัวละครนะครับที่มันมี stat ดีๆมานะฮะมีอีกไหมเนี่ยนี่มีอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งเอาเป็นว่ามันมี 6 ตัวแล้วกันหลักๆนะครับจะมี triple S damage นะครับ3ตัวนะฮะ cooldown 1ตัวนะฮะแล้วก็ range อีก 2 ตัว ก็ยังไงก็ตามนะฮะกูขอให้มันติดหมดละกัน โดยเฉพาะ cooldown เนี่ยไอสัตว์กูหามาได้แค่ตัวเดียวเองเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะย้าย stat กันอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับเพราะว่าทองเราแม่งโคตรเยอะถ้าตรงนี้ไม่พอนะฮะกูก็เตรียมขายโพไซดอนไม่ evo เลยขายแบบนี้เลยอะ่ะผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่ไอของเราเนี่ยนะครับแม่งจะได้ triple S ครบทุกช่องในวันนี้ น้องๆคงสงสัยนะครับว่าพี่ทำไมมึงเพิ่งมาหา triple S ให้ไอตอนนี้ มึงสุ่มได้ไอ unique ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอก็เอาจริงผมก็หาจังหวะอยู่นะครับที่จะหาพวกตัว triple S มาใส่ให้มันนะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยไอมันเก่งมากนะได้ unique ไปเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวจบของเกมนี้เลย stat มันเลยเหลือๆไงพอดีผมมี S อยู่แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเล่นได้โดยที่มันไม่ติดอะไรอะแต่มันติดอย่างเดียวเลยคือถ้าจะเล่นตัวที่เป็น damage หลักจริงๆเนี่ยมันเล่นยากไปหน่อยนอกเรื่องนะฮะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ประเด็นวันนี้ แต่ก็นั่นแหละนะฮะคือไอเนี่ยนะครับมันได้เฉิดฉายในทัวร์ week ที่ 39 นะครับเพราะว่ามันบวกธาตุมืดมานะฮะถึงแม้จะบวกแค่ 50% ก็ตาม และแถมเมเดียก็เกิดเหมือนกันนะครับผมเพราะ week นี้แม่งบวกธาตุ road ด้วยแต่ก็พูดตามตรงแบบไม่กระแดะเลยนะครับผมก็มองว่าเมเดียมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ weekly tournament เท่าไหร่นะครับเพราะมึงเล่นกันทีเหี้ยมึงเล่นกัน 30 wave บวก unique สำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็ อาจจะไม่ค่อยดีใน late มากนะครับแต่ต้นเกมแม่งดีจริงเว้ยโอ้โหคือมึงวางไปปุ๊บพันเดียวนะครับแม่งไม่ส่งผลกับการอัพตังค์มึงนะครับผมแล้วมึงสามารถวางปั๊บแล้วก็อัพตังค์ได้ยาวๆเลย แล้วมึงก็มีเวลาว่างมากพอที่จะไปทำ buff ตรงนู้นวาง support ตรงนี้ไอ้เหี้ยคือเมเดียมึงยังไม่ต้องอัพเลยอ่ะแต่ก็นั่นแหละนะฮะกูก็รู้สึกว่า weekly tournament นี้นะครับผมตัวไอของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างเฉิดฉายนะฮะมันถึงเวลาอันเหมาะสมมากนะครับที่เราจะหา triple S ให้มัน ก็ถ้าเราดวงดีนะฮะเราก็อาจจะแบ่ง triple S มาให้ตัวโพไซดอน unique เราด้วยนะครับผมแล้วก็เมเดียเราก็อาจจะได้เหมือนกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสนับสนุนนะครับโดยการ donate ระหว่างผม stream นะครับหรือถ้าผมไม่ stream นะครับก็กด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เช่นกัน และจะสมัครสมาชิกนะครับผมใครที่เป็นสมาชิกระดับ Gold Master จะมีชื่อแปะตรงนี้เลย สมัครกันมาเยอะๆไอ้เหี้ยไม่มีตังค์แดกข้าวละหรือจะไปซื้อ Anime Adventure นะครับนี่ลายใหม่เลยนะครับ Triple S แหมช่างเหมาะกับธีมคลิปนี้ซะเหลือเกิน ก็ไปซื้อกันได้นะครับตัวละ18 Robux เท่านั้นนะครับลิงก์ซื้ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับกดเข้าไปได้นะครับมันจะเป็นลิงก์กลุ่มใน Roblox อะกดตรง store นะฮะแล้วก็ ซื้อเยอะนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือที่กูพูดเยอะช่วงต้นคลิปเนี่ยส่วนหนึ่งคือกูทำใจอยู่ด้วยนะเริ่มที่ตัวไหนดีนะครับผมว่าเราเริ่มจาก damage ดีกว่า โอ้ นะฮะก็เรียกว่าเป็นตัวที่ stat damage โหดที่สุดที่เราจะตีบวกในวันนี้แล้ว 24.8% ซึ่งกูติ๊กระยะแถมมาด้วยนะครับมัน 9.9% นะครับมันจะ triple S อยู่แล้วย่อยทิ้งมามันเสียดายเผื่อตัว triple S ระยะกูตีไม่ติดนะครับกูจะได้อุ่นใจนะครับ ถ้าอันนี้มันติดนะแต่ไม่นะฮะหลักๆประเด็นเนี่ยกูขอ damage นี่คือการกดครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นการชี้ชะตาเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยทั้งวันกูจะมีความรู้สึกยังไงถ้ากูตีติดอันนี้เนี่ยนะฮะกูบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยกูจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากแต่ถ้าไม่ติดเนี่ยก็ ผมก็จะเปื่อยๆหน่อยนะชีวิตก็จะแห้งๆนิดนึงมาฮะมาฮะ moment แห่งความจริงเดี๋ยวเฮียตื่นเต้นแดกน้ำก่อน transfer และ ไปแล้วโอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย damage ไม่ติดเสือกติดระยะโอ้ตัวต่อไปที่เป็น S damage มันแบบไอ้ที่มันต่างกับเมื่อกี้ 4% เลยนะคือ 4% ของไอนี่มันต่างกันมากเลยนะเว้ยก็นั่นแหละอ่ะป้ากูไปนะครับผมป้าเขาไงเนี่ยทีงี้เสือกติดไอ้โง่เอ้าแปลว่าอย่างงี้ผมก็เหลือ damage ตัวหนึ่งดีวะผมมาใส่ให้ตัวอย่างเมเดียก็ได้นะเมเดียกู stat กะจริงๆมันควรจะใส่ให้โพแหละนะฮะแต่ว่ากูชอบเล่นดูคลิปกันต่อดีกว่านี่เลยนะฮะก็ใส่ไป triple S นะฮะเอาระยะด้วยนะฮะอันนี้ก็คือติดไม่ติดกูไม่ค่อยซีแล้วนะฮะมวยคู่รองนะครับแต่ติดก็ดีนะครับ damage กูไม่น่าพูดว่ากูไม่ซีเลยเฮียมาก็ต่อกันที่ไอนะครับผมตอนนี้เราขาด cooldown นะซึ่ง cooldown ตัวอะไรเอ่ยโฮมูระอะนะฮะก็ เอาแค่โอ้ cooldown 11% ซะด้วยสาธุไอ้เฮียกูมีตัว cooldown ตัวเดียวมึงช่วยได้โปรดทีเดียวติดได้ไหมแม่งเอาจริงแม่งตื่นเต้นกว่าตอนสุ่ม trade อีกนะคือการสุ่ม trade เนี่ยมันเหมือนมึงโดดลงไปในทะเลนะครับผมคือมึงจะได้อะไรบ้างมึงก็ไม่รู้นะครับคือทะเลมันใหญ่ไงถ้ามึงดวงดีนะมึงงมไปเจอ unique เนี่ยโอ้มันก็จะดีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่มึงจะเจอแต่ Adept แต่การย้าย stat แบบนี้นะครับมันเหมือนมึงโดดตึกอะและคือมึงต้องปิดตาด้วยนะครับตอนโดดและคือมึงไม่รู้ไงว่าตึกที่มึงโดดแม่งกี่ชั้นน่ะถ้ามึงย้าย stat ติดเนี่ยมันเหมือนมึงโดดตึกชั้นเดียวแล้วข้างล่างแม่งมีฟูกรองรับมึงอย่างดีอะแต่ถ้ามึงตีไม่ติดเนี่ยมันเหมือนมึงโดดตึก10ชั้นแล้วข้างล่างแม่งมีหนามอะป้าไม่พูดเยอะกดโอ้ติดไว้เฮีย เอาแล้วตึงแล้วตึงแล้วเฮ้ยเฮียกูรู้สึกโล่งใจแปลกๆว่ะอ่ะก็อันสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะหรอกนะครับก็คือตัวระยะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยอันนี้มันก็ 9.9 แล้วนะครับมันเรียกว่า triple S ได้แล้วแหละเนี่ยมันบวกมาเท่าไหร่เองเนี่ย 0.6 เองนะครับมันแทบไม่มีผลกับการเล่นเลยเว้ยลิกมึงก็พูดไปมึงลองคิดดูดีๆนะมันจะเท่ขนาดไหนว่าถ้าไอที่มึงวางไปเนี่ยมัน triple S ทุกช่องอะทุกคนที่เขามองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละมันของแท้ใช่ปะใช่หรือเปล่านี่ไงโอ้โหไอ unique stat full triple S โอ้รู้สึกว่าคลิปนี้กูสามารถจบได้อย่างภาคภูมิใจแล้วถึงแม้ว่าต้นคลิปอันที่มันสำคัญที่สุดไอ้ damage 24.8 นั่นมันจะตีแตกก็ตามนะตอนนี้รู้สึกจะเหลือ stat range ตัวหนึ่งซึ่งโพไซดอนเนี่ยมันมี triple S range แล้วเราก็ต้องใส่ให้ตัวเมเดียนะฮะก็หวังว่าจะติดละกันกูติ๊กแถม damage มาด้วยนะฮะเผื่อติดไปแล้ว ก็สุดท้ายนะครับผมยังมีตัวสำรองตัวหนึ่งนะฮะก็คือตัวโพไซดอนนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่แบบ triple S อะไรนะครับแต่ว่าเอ้ยมันก็ S อย่างน้อยคือเราจะใส่2ช่องพอนะฮะเพราะถ้ากูเอาช่องกลางด้วยเนี่ยกูจะดูโง่ทันทีดูซิว่าวันนี้กูจะปิดคลิปได้อย่างสวยงามหรือเปล่า3 2 1 ไป เฮียไอเมเดียมันเป็นเฮียอะไรกูมากปะเนี่ย